สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะมา FC นะผมหรือท่านผู้ชมนะผมมาดูวิธีการอุดรอยร้าวนะผมหรือรอยต่อของกำแพงนะผม ก็นี่นะผมเป็นวิธีที่ไม่เปลืองนะผมสำหรับการอุดรอยร้าวโดยที่ว่าบางท่านอาจจะใช้ซิลิโคนนะผมมีปูนเหลืออยู่นะผมก็จะใช้ปูนเลยนะผมนี่ ตักใส่ถุงไปแบบนี้เลย นี่นะผมแล้วก็ ไปเอาน้ำใส่นะผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ทำกันนะว่ามันจะอุดได้จริงหรือเปล่านะผมสำหรับรอยร้าวหรือรอยต่อแผ่นนะครับผมไป ก็เป็นปูนที่เราผสมน้ำเรียบร้อยนะผมเขย่าเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหม นี่นะผมนี่คือร่องนะผมที่จะทำการอุดนะผมก่อนอื่นก็แกะถุงนี้ออกก่อนแกะยางวงออกเลยนะครับ ก็หลายคนนะผมหรือหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเอาถุงมาแบบนี้มันจะใช้ได้ยังไงนะผมก็นี่เลยตัดปากออกนิดนึง นี่นะครับผม นี่ดูนะ ครับผม นี่ไงเป็นไงพี่น้อย เป็นไงครับ มือก็ไม่เปื้อนนะผมเนี่ย นี่ครับผมแล้วก็ นี่เห็นป่ะเนียนไหมเนียนไหมพี่นุ้ยเนียนไหม
อันไหนไม่เต็มก็ใส่เหรอ
ใช่นี่ ผมบีบเข้าเลย นี่
พี่นุ้ยก็ไปจี้มากไม่ได้ไงมันเป็นเงาแล้วมันเป็นอันนั้นไง
ใช่นะผมนี่ คราวนี้ครับผมที่เราบีบเข้าไปมันก็จะเข้าไปอยู่ในร่องด้วยนะเห็นไหมหลังจากนั้นก็นี่เลย เห็นไหมพี่นุ้ย นี่นะ คือถ้าเราเอาป้ายอย่างเดียวครับทุกคนมันก็จะอยู่แค่ข้างนอกเนี่ยมันก็จะไม่เข้าไปข้างในนะแต่ถ้าเราทำรูอย่างเงี้ย เห็นไหม มันเข้าไปยันข้างในเลยนะครับผมเนี่ย นี่แล้วก็รูดเก็บงานนะครับผม เห็นไหมนี่นะผมก็เป็นวิธีง่ายๆนะผมสำหรับการ ยัดร่องหรือยัดรูครับผมขอบรอยต่อแบบนี้นะผมให้แบบ
ไม่ใช่เขาเรียกอุดพี่กดไม่ใช่ยัดร่องพูดไม่เพราะ
ใช่นะครับผม การอุดรอยนะผมรอยร่องรอยร้าวนะครับผมนี่เป็นวิธีที่ง่ายๆนะผมสามารถทำเองได้ที่บ้านนะผมไม่ต้องหาซื้อเครื่องมืออะไรมากเลยครับผมเพียงแค่เรามีวัสดุที่ว่าแบบเหลือนะผมไม่จากเศษปูนเนี่ยเห็นไหมนี่นะผม แล้วก็มือยัดเข้าไปแบบนี้นะครับผม นี่เห็นไหม งานของเราก็จะออกมาเรียบเนียนสวยนะผมเนี่ย ท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe นะผมกดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ